ทุกคนนี่คือเพื่อนบ้านนะฮะนี่ฮะทำเลแบบว่าเหมือนเป็นบ้านของเราเองแต่ซ่อนความเป็นโฮสเทลที่น่ารักน่ารักมีคงมีครัวห้องส่วนตัว ห้องรวมทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินจาก Deco Hotel Deco Do เนี่ยนะฮะดูบรรยากาศสิทุกคน แบบส่วนตัวมากนะครับ มีหลายชั้นหลายห้องเลยแต่เรา จะออกไป ไปไหนดี IconSiam ดีไหม เพื่อจะไปดู เอ่อคาเฟ่ระวางเอาไว้เป็นคาเฟ่แห่งความสุข นะครับ Mee Khwam Sook ทุกคนนะครับนี่ เดินออกมาสะดวกสบาย เดินออกจากนี้ไปก็จะถึงไอคอนไม่ไกลทุกคน นี่ฮะ บรรยากาศน่ารักมากทุกคน กันเองน่ารักสุดๆอยากให้ทุกคนได้มาเพราะว่าเหมือนเป็นบ้านตัวเองเลยทุกคนเนี่ยฮะออกมาจากตรงนี้ก็จะเห็น นะฮะไป เข้ามาเหมือน นี่คือแนวแบบเพชรในตมใช่ไหม คือคนที่จะมาพักได้จะมารู้ได้ว่าที่พักดีๆย่านกลางเมืองแถวคลองสานแถวเจริญนครเนี่ย นะฮะ ตรงนี้ถ้าเราเดินตรงไปนี่ตกแม่น้ำเจ้าพระยาแน่นอนเพราะทะลุไป ถนนตรงนั้นหน้าก็จะเป็นสวนป่านะฮะสะพานตากสินซึ่งเป็นสะพานที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวเราเดินตรงนี้เลี้ยวซ้ายไปไอคอน นะฮะที่เราเจอแกงใต้เมื่อเช้าไงทุกคน แกงใต้เจ๊จอยอร่อยมากแกงใต้นครศรีด้วยนะครับ นี่ฮะทุกคน ห้องเยอะมากเด็กเข้าดู เป็นห้องที่มีคุณภาพ นะฮะ นี่ฮะสวนป่าเห็นไหม เนี่ยสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาใครจะไปเที่ยวสวนป่าออกกำลังกาย ตอนเย็นๆนะฮะคนจะเยอะหน่อยนี่คือเรากำลังเดินเส้นนครเจริญนครทุกคน นะฮะ เดี๋ยวก็จะถึงวัดสุวรรณแล้วก็ IconSiam เห็นไหมฮะแล้วนี่คือรถไฟฟ้าสายสีทอง นะครับ ของกินเยอะฮะทุกคนแถวนี้ และเช่นเคยนะครับ Lighthouse ทุกคน พอ Lighthouse ปั๊บก็จะเจอร้านเจ๊จอยแกงใต้อยู่ให้คนมุงตลอดเลย เห็นไหมฮะแกงใต้ นี่ไง เห็นไหมฮะ ปังปังปังตลอดเลยทุกคนเห็นไหมฮะ เลิศมากนะฮะ นี่ครับวัดสุวรรณนะครับซึ่งสร้างในปีที่กรุงรัตนโกสินทร์สร้างก็คือสองสามสองห้า IconSiam เรากำลังจะเลี้ยวขวาเอ้ยซ้ายเนาะจะเข้าเป็น ไอ ซี เอส ซึ่งจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ IconSiam ฝั่งตรงข้ามจะเป็นแบบพลาซ่าเหมือนกันทะลุกันได้ นะครับนี่ค่ะ น้องสายสีทองมีอยู่สองท่อนเท่านี้เองนะฮะ อ่ะใครต้องการงานทุกคน นะฮะ ทุกคนใกล้ถึงแล้ว นี่คือสถานีเจริญนคร IconSiam เราก็ไม่เข้าฝั่งนู้นนะฮะ เราเข้าฝั่งนี้ค่ะ นะครับ ทุกคนมาตามไปเราไปมีความสุขคาเฟ่ at นะ ไอ ซี เอส IconSiam ทุกคนเมนูก็ปังมาก คอนเทนเนอร์ของเขาสวยมาก บางคนสะสมนะฮะ หรือจะไป refill ก็ได้ แต่ว่าคุ้มค่าเลอค่ามากนะฮะสำหรับทุกเมนูของ เอ่อมีความสุขนะฮะ เราเคยไป เมืองสองแควก็ไปถ่ายนะฮะ ไปคาเฟ่มีความสุขที่เมืองสองแควเป็นเลิศมากนิสัยดีมากกันเองต้อนรับเหมือนเราอยู่บ้านเลยฮะ เมืองสองแควแหล่งกำเนิดพระนเรศวร ไปไหว้พระพุทธชินราช วรมหาวิหารจำได้ยังวรมหาวิหารใช้เรียกพระอารามหลวงอีกแบบหนึ่ง ซึ่งมีหกวัดที่ลงท้ายว่าราชวรมหาวิหาร แต่วัดใหญ่ พระพุทธชินราชที่พิษณุโลกนะฮะลงท้ายว่าวรมหาวิหาร แต่เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกเหมือนกัน แต่ลงท้ายต่างกัน ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแยกแยะให้ฟังว่าต่างกันยังไงบ้างนะฮะก็คือว่าพระพุทธชินราชจะอยู่ในกลุ่มของพระธาตุพนม วัดพระสิงห์วรมหาวิหารอะไรอย่างเงี้ยฮะจะลงท้ายวรมหาวิหาร แต่ถ้าเป็นหกวัดนะฮะที่เหลือต่อไปนี้ที่กล่าวต่อไปนี้ก็คือ วัดโพวัดแจ้งนะฮะ วัดนครปฐมเจดีย์นะฮะแล้วก็วัดพระพุทธบาทสระบุรีจะลงท้ายด้วยราชวรมหาวิหาร เช่นเดียวกันกับ วัดสุทัศน์ด้วยนะทุกคนแล้วก็ รวมถึงวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ตรงสนามหลวงอะฮะที่เป็นแดงๆนะฮะมีหกวัด แต่วัดบวรนิเวศนี้เรากำลังเช็คอยู่นะว่าตกลงลงท้ายว่าราชวรมหาวิหารหรือลงท้ายว่าวรมหาวิหารกันแน่ฟังทันไหมจ๊ะเพราะว่าเรากำลังจะถึงมีความสุขแล้ว มีความสุขคาเฟ่ นี้จ้าถึงแล้วมีความสุขคาเฟ่ นี่ฮะ at ไอ ซี เอส สยามดูเมนูเขาก่อนหน้าร้านเลิศมาก เดี๋ยวเรา อี พี นี้เราโพสต์ก่อนเก็บไว้โพสต์ก่อนทุกคนจ๋า เรามาดูกันนะ เดี๋ยวมาต่อกัน อี พี หน้าว่าเมนูอะไรที่เราเลือกนะฮะวันนี้เรามาลุ้นกันนะฮะ